บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมเตเตโช ชยสิทธิมหิทธิ มหาคุณาปริมิตบุญญาธิการัสสะสัพพันตรายานิวารณสมัทธัสสะภควันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสมาหุปุริสารคณานุภาเวนะอสีตยานชุพยัญชนานุภานะอตุตลังสตมังคลานุภาเวนะฉันพันลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะอาสะ ทัสสะอุปรมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตตปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะพระรานุภาเวนะเชยธัมมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธัม ขันธานุภาเวนะนวโลกุตตระธัมมานุภาเวนะอัตถังคิกมาคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชลพิญญาณานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภระญาณานุภาเวนะสัมพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณิกามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริมิตานุภาเวนะรัต นัสสารนานุภาเวนะตุนหังสัพพะโลคะโสกุปัทวะทุกขะ โทมนัสสุปยาสาวินัสตุสัพพะอันตรายาปิวินัสตุสัพพะสังกัปปะตุนหังสมิชกุ ทันตุทีคายุตตาตุนหังโหตุสตาวสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปปะพะตวนะภูมิคังคามหาสมุทธารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตนะขันตยขาภูตานังปปะหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตราเตสังอุปัฏฐเวนะขันตยขาภูตานังปปะหานิวารณาปริตสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขันตยขาภูตานังปปะหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตราเตสังอุปัฏฐเว บทที่สิบหก ภัทเทกรัตนคาถาอตีตังนานวมะคะ เมยยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่ถึง ยะถาทิตังปหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่ถึงก็อันยังเป็นยังไม่ถึง ปัจจุปนัญจโยธัมมังตถาตถะวิปัสสติอ สังหิรังอสังกุปังตังวิธานะนุปโลหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัญเชวะกินจามัตตปังโกชัญญาวรนังสุเบพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคัน รันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมัตตปิงอา โหรัตตมันตันทิตัง ตังเวภัทเทการโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ดพุทธอภินหปัญจเวคณปถะชราธัมโมมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสกัมโมสโกมหิกัมมัทายาโตกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังปะปะกังวาตัสสะทยโทภวิสามิเราจะทำการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบแปดพรหมวิหารภาวนาเมตตายะเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิงกิทัสสะอา ลาเมตตะละโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควันโตปัญจโสสุงภควาเอตัทธมโวจะเอตเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะภาหุริกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมรทายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปณิมุตตินาปกังสุปินางปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาละขันตินาสะอคีวาวิสังวาสถังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิหติอสัมมุโหกาลังกาโลติอุตลิงอปติ วินันโตสุพรหมโลกุปโคโหติเนตยะภิกขเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายะภาวิตายะภาริกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมรทายะอิเมเอกาทัสสังนิสังสาปฏิกังขาอติอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอติอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอติทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากะเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากะเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากะเลหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติปัจจหากะเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสหากะเลหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสหากะเลหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัจจหากะเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ สเพสตาเวลายาปชานิคาสุขิตนัมปหารันตุสเพปนาเวลายาปชานิคาสุขิตนัมปหารันตุสเพปุตาเวลายาปชานิคาสุขิตนัมปหารันตุสเพปุคลาเวลายาปชานิคาสุขิตนัมปหารันตุสเพอัตตภวะปริยาปนาเวลายาปชานิคาสุขิตนัมปหารันตุอิเมหิปัจจหากะเลหิอนุทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัพพะอิทิโยกตเมหิสัตตหากะเลหิโอนิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัพพะอิทิโยเวลายาปชานิคาสุขิตนัมปหารันตุสเพปุริสาเวรามยาปชานิคาสุขีตนัมหารันตุสเพอริยาเวรามยาปชานิคาสุขีตนัมหารันตุสเพอนาริยาเวรามยาปชานิคาสุขีตนัมหารันตุสเพเทวาเวรามยาปชานิคาสุขีตนัมหารันตุสเพมนุสสาเวรามยาปชานิคาสุขีตนัมหารันตุสเพมวินิปติกาเวรามยาปชานิคาสุขีตนัมหารันตุ อิเมหิสสหกะหิอุทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกตเมหิสสหกะหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติสเพปรจิมายาทิสายาสัตตาเวลามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปจิมายาทิสายาสัตตาเวลามยาปจาอานิคาสุขีตนามหารันตุสเพตรายาทิสายาสัตตาเวลามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพทักขินายะ ทิสายาสัตตาเวลาวยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปรจิมายานุทิสายาสัตตาเวลามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปจิมายานุทิสายะ สัตตาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพตุรายานุทิสายะสัตตาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพทักขินายานุทิสายะสัตตาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพเหติมายาทิสายะ สัตตาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปริมายาทิสายะสัตตาเวรามยาปจาอานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปรติมายาทิสายะปานาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปจิมายาทิสายะปานาเวรามยาปจา อานิคาสุขีตนามหารันตุสเพอุตรายาทิสายะปานาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพทักขินายาทิสายะ ปานาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปรติมายะ อนุทิสายะปานาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพตุรายะอนุทิสายะ ปานาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพทักขินายานุทิสายะปานาเวรามยาปจา อานิคาสุขีตนามหารันตุสเพติมายาทิสายะปานาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปริมายาทิสายะ ปานาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปริมายาทิสายะภูตาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปจิมายะทิสายะภูตาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพตุรายะทิสายะภูตาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพทักขินายะทิสายะภูตาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปริมายานุทิสายะ ภูตาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปจิมายานุทิสายะภูตาเวรามยาปจาอานิคาสุขีตนามหารันตุสเพตุรายะอนุทิสายะภูตาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพติมายาทิสายะ ภูตาเวรามยาปจา อานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปุริมายาทิสายะภูตาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปรติมายาทิสายะปุคลาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปจิมายาทิสายะปุคลาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพตรายาทิสายะปุคลาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพทักขินายาทิสายะปุคลาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปรติมายะอนุทิสายะปุคลาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปจิมายะอนุทิสายะปุคลาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพตรายะอนุทิสายะปุคลาเวรามยาปจาอานิคาสุขีตนามหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพติมายะทิสายะปุคลาเวรามยาปจานิคาสุขีตนามหารันตุสเพปริมายะทิสายะปุคลาเวรามยาปจา อนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรถิมายาทิสายะอัตตภวปริยาปันนาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะอัตตภวปริยาปันนาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภวปริยาปันนาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอัตตภวปริยาปันนาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะอัตตภวปริยาปันนาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภวปริยาปันนาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภวปริยาปันนาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะ อัตตภวปริยาปันนาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพทิมายะทิสายะอัตตภวปริยาปันนาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพปุริมายะทิสายะอัตตภวปริยาปันนาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพพะปุรถิมายะทิสายะอิทิโยเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพพะปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพพะอุตรายะทิสายะอิทิโยเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพพะทักขิณายะทิสายะอิทิโยเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพพะปุรถิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพพะปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพพะอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพพะทักขิณายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพพะหิติมายะทิสายะอิทิโยเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพพะอุปริมายะทิสายะอิทิโยเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะทิสายะปุริสาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะ ทิสายะปุริสาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพตุรายะทิสายะปุริสาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปุริสาเวลาบิยาปัชชา อนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะ อนุทิสายะ ทิสายะปุริสาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพตุรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุริสาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพทิมายะทิสายะปุริสาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพปุริมายะทิสายะปุริสาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะทิสายะอริยาเวลาบิยาปัชชาอนีฆา สุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพตุรายะทิสายะอริยาเวลาบิยาปัชชาอนีฆาสุขีตนัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะ อริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปริจิมายาอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปจิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปทักขินายานุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชาอนีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปทิมายาทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปริมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปรจิมายาทิสายะอนาริยา เวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปจิมายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปอุตรายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปทักขินายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปรติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปจิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปอุตรายะอนุทิสายะอริยา อนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปทิมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปริมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปริมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปชิมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปตุลายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชาอานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปทักขินายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปริมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังวิหารันตุสเปปจิมายะนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนาไปหารันตุสเปตุลายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนาไปหารันตุสเปทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนาไปหารันตุสเปทิมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนาไปหารันตุสเปอุปริมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนาไปหารันตุสเปปริมายะทิสายะ มนุสสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนาไปหารันตุสเปปจิมายาทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนาวิหารันตุสเปตุลายาทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนาวิหารันตุสเปทักขินายาทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนาวิหารันตุสเปอุปริมายะอนุทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนาวิหารันตุสเปปจิมายะอนุทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนาวิหารันตุสเปอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนาวิหารันตุสเปทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนาวิหารันตุสเปทิมายะทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนาวิหารันตุสเปปุริมายะทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชา อนีฆาสุขีตนังปหารันตุสัพเพปริชิมายาทิสายาวินิปติกาเวราพยาปัชชานีฆาสุขีตนังปหารันตุสัพเพปชิมายาทิสายาวินิปติกาเวรามยาปัชชานีฆาสุขีนังปหารันตุสัพเพตุรายาทิสายาวินิปติกาเวรามยาปัชชานีฆาสุขีนังปหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาวินิปติกาเวรามยาปัชชานีฆาสุขีนังปหารันตุสัพเพปรติมายานุทิสายาวินิปติกาเวราพยาปัชชานีฆาสุขีนังปหารันตุสัพเพปชิมายานุทิสายาวินิปติกาเวรามยาปัชชา อานิคาสุขีนังมหารันตุสเปตุรายานุทิสายาวินิปติกาเวรามยาปัชชานิคาสุขีนังมหารันตุสเปตกินายานุทิสายาวินิปติกาเวรามยาปัชชาอานิคาสุขีนังมหารันตุสเปเหติมายาทิสายาวินิปติกาเวรามยาปัชชานิคาสุขีนังมหารันตุสเปปริมายาทิสายาวินิปติกาเวรามยาปัชชา อานิคาสุขีนังมหารันตุอิเมหิสสากะหิทิสาพลนาเมตาเจโตวิมุตติสัพเพสังวัสสตานังวิปมุนัง วัชเชตวะอปาวินายะอุปคาตังวัชเชตวะอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวะอสันตาเปนะปริยทานังวัชเชตวะปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวะอวิเหสายะสัพเพสัตตาเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมา ทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติอิเมหิสัสหากริหิสัพเพสัตตาเมตายาติเมตาตังธัมมังเจตยะติติเจโตสัพพปทายะปสิยุฐาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตาเจโตวิมุตติจาติเมตาเจโตวิมุตติเมตาปมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุญชคาถาทุปปคปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัมเพปิปนิโน เอตวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภาสัมปติทิยาทานังทัทันตุสัทธายะ สีลังละขันละขันตุสัพพตา ภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธา พระปัตตาปเจกนันตยังพระราหันตนันตเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันตยังพระราหันตนันตเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธา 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 พระปัตตาปเจกนันตยังพระราหันตนันตเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากความทุกข์ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญแม่ครูสปายตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอปลอดจากภัยอันตรายทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จในเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเถิดขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุสาธุสาธุ